ให้เว้าก็เว้าเถาะ มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง มันสูนสุดสูนอีหลีถามว่าเกิดอิหยังขึ้น ก็คือว่าไปเข้าห้องน้ำในห้างดัง มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศโลกนี้ ณ จุดจุดนี้ก็คือว่าในห้องน้ำเขามีแนวเช็ด อั่น เช็ดฆ่าเชื้อรองโถดากนั่นแหม อั่นเข้าไปมันก็สะอาดสะอาดดอก คันดึงกระดาษทิชชู่มาเช็ดแนวรองโถดากแล้วก็แล้วแม่นบ่ แต่มันบ่แล้วก็คือว่าห้องที่ไปเข้าเราปวดเยี่ยวแรงแรงมันเลยแล่นเข้าไป แล่นเข้าไปบัดนี้ พอแล่นแล้วปึ๊บกำลังนั่งลงเป๊ะ โคตรแม่มึงเอ้ยเยี่ยว นั่งทับเยี่ยวผู้ใดบุ สูนสูนขี้เดียจก็ขี้เดียจ ถามว่าสิลุกขึ้นบ่ก็ลุกขึ้นบ่ไหวแล้ว เพราะว่าตอนนั้นไหลโจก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 แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ๊ย คือว่าสิมาระบาย เพราะว่ารับบ่ได้อีหลี คือถามอีหลีเถาะ ตรงดากน่ะมันมีเชื้อโรคบ่ มันบ่มีคันอยู่ตรงขี้ก็ได้ คันตรงขี้ก็เอาผ้าทิชชู่เช็ดออกแม่นบ่ เชื้อโรคมันก็สิไปกองอยู่ดากคันยังบ่ทันได้ล้างเนาะ อย่าไปเฮ็ดอีกจักเที่ยเด้อคันสิไปขี้จั่งซี้น่ะ คันสิไปเยี่ยวจั่งซี้น่ะ ให้นั่งลงไปดีดี เชื้อโรคตรงดากมันบ่มีดอกเข้าใจบ่ ตรงนั้นมันเป็นหม้องสเตอไรล์มันบ่มีเชื้อโรค ให้เข้าใจบ่ บ่ต้องไปเหยียบอันตรงเหยียบตรงตีนนั่นน่ะคือเชื้อโรคเข้าใจบ่ เข้าใจตรงกันบ่ เข้าใจตรงกันบ่ ยามไปเยี่ยวน่ะอย่าเหยียบฝาโถ มันเป็นมารยาทที่บ่ดีของสังคมนี้ ขอร้องอย่าเหยียบโถขี้